สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะในปี 2012 ที่ผ่านมาต้องบอกนะคะว่ามีคนใกล้ตัวหลายคนเลยทีเดียวที่ถูกขโมยไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือ iPad ก็ตามเพราะว่าเป็นอุปกรณ์ IT ยอดฮิตไปแล้วค่ะ แต่ซีได้เคยนำเสนอเรื่องของแอปพลิเคชัน Find My iPhone ซึ่งสามารถทำให้คุณติดตามหา iPhone หรือ iPad ที่ถูกขโมยไปคืนมาได้ก็ได้คืนกันไปหลายคน แต่ล่าสุดนี้มีสัมภาษณ์นะคะ บุคคลใกล้ตัวที่สามารถได้ iPad คืนมาแถมจับโจรได้ด้วยค่ะ นี่คือหนึ่งในผู้บริหารสถานีวิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 106 คุณอัญชนกแข็งแรงค่ะ รบกวนเล่าถึงเหตุที่เกิดขึ้นได้ไหมคะ
คือผิดขโมยเข้าบ้านเลยค่ะ แล้วก็เขาก็ฉกไปแต่ iPad นะคะ ปรากฏว่าเราก็ไปตามหาด้วยการใช้โปรแกรมธรรมดานี่แหละ Find my iPhone เขายังปิดเครื่องเขาน่าจะทำเป็นเขาก็เลยปิดเครื่องก่อน ปรากฏว่าพี่เองเนี่ยตัวนี้ไม่ได้ล็อกรหัสไว้ ก็มีน้องที่เป็นกูรูเรื่องของ iPhone iPad อะไรพวกนี้เขาก็ตั้งรหัสล็อกไว้ให้พอผ่านไป1วัน2วันเนี่ยเขาก็เปิดเครื่องเพื่อจะเอาไป ปลดรหัส ซึ่งการไม่ใส่รหัสเนี่ยมันทำให้เขาปลดล็อกง่ายใช่ไหมคะ พอตั้งไปใหม่เนี่ยปรากฏว่ามันใช้เวลาทำให้เขาต้องไปให้ร้านช่วยดูให้ช่วยปลดล็อกให้ นั่นก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้เราเห็นว่าเขาเปิดแล้วก็ ทำให้เราตามหาเขาได้ง่ายขึ้น ปรากฏว่าตำรวจเองก็ใช้เบาะแสเนี้ยค่ะในการเห็นรหัสในจุดแรกที่มีการเปิด แล้วก็ไปตามไล่เอาจากร้านที่เขาไปให้บริการนั่นแหละค่ะ หมายเลขของเครื่องหรือว่าอีมีเครื่องเนี่ยตำรวจจะขอเพราะว่ามันเป็นการยืนยันด้วย เนื่องจากเราเป็นเจ้าของเครื่องเราจะยืนยันได้ตอนจับ
แต่อีมีเครื่องด้วยแล้วก็ความช่วยเหลือจากตำรวจด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ยินดีค่ะ
พูดถึงการติดตามแล้วก็ต้องพูดถึงบทลงโทษของโจรผู้ร้ายที่นำ iPhone iPad หรืออุปกรณ์อื่นๆไปโทษฐานในการลักขโมยไปดูบทลงโทษกันค่ะ
คนที่ ถูก เอาไปซึ่งทรัพย์ของผู้อื่นนั้นก็จะโดนข้อหารักทรัพย์ส่วนนะครับสั่งโทรศัพท์นะครับ iPhone ต่างๆหรือสมาร์ทโฟนต่างๆนั้นนะครับเมื่อท่านเอา ไปขายนะครับตามห้างต่างๆหรือว่าตามที่รับซื้อของมือสองนะครับถ้าเจ้าของร้านนะครับไม่ได้ตรวจสอบดีๆนะครับว่า โทรศัพท์นี้หรือสมาร์ทโฟนนี้นะครับว่ามีที่มาที่ไปถูกต้องหรือไม่เจ้าของร้านเองก็จะโดนข้อหารับของโจรนะครับ
ก็โดนไปนะคะสำหรับคนที่ลักทรัพย์ไปนะคะก็มีการจำคุก 3 ปีใช่ไหมคะ สำหรับคนที่รับซื้อของโจรหนักกว่านะคะคือรับซื้อมาแล้วไม่มีกล่องไม่มีสายมาให้คือรู้ว่าเป็นของโจรแล้วยังรับซื้อนี้จำคุกถึง 5 ปีด้วยกันนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะจะหวังพึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเพียงอย่างเดียวก็ไม่ได้หรือพึ่งอุปกรณ์ไอทีเพียงอย่างเดียวไม่ได้ตัวเราเองนั้นก็ต้องไม่ประมาทเลินเล่อด้วยเช่นเดียวกันนะคะแต่ใช้ไอทีให้เป็นประโยชน์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ